สวัสดีครับ วันนี้หอยแมลงภู่เข้านะครับ เข้ามาสดๆ เป็นๆ เลยครับผม เพิ่งเกะเสร็จเรียบร้อยตอนนี้นะครับ มาประมาณ 40 กิโลครับพี่ ขายประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็หมดไปแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ หน้าตาสวยงามไหมครับ น่ากินไหมครับ ครับผม เข้ามานะครับผม โอ้โห ใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก สดจริงๆ ครับผม โอ้โห หน้าตาเลย สวยครับ มาครับผม สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วิธีเก็บหอยแครงนะครับ ต้องเอาน้ำแข็งไว้ชั้นล่างครับพี่ เอาถุงรองๆ แล้วก็เอาหอยแครงไว้บนนะครับ นะ อันนี้วิธีเก็บหอยแครงนะครับ อยู่ได้ประมาณ 7 วันครับพี่ มาสดๆ เป็นๆ วันนี้เลยครับผม ในล้างเสร็จแล้วเรียบร้อย หน้าตากินไหมครับ สวยงามครับพี่ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะครับ ปีใหม่นี้ต้องมีของสดๆ เป็นๆ เข้าทุกวันนะครับ นี่วิธีล้างครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ ก่อนเข้ามาถึงผมฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามช่องยูทูบของผมด้วยนะครับ ขอกำลังใจหน่อยครับผม โอ้โห หอยแครงพี่ มาสดๆ เป็นๆ เอาเผาได้นะครับ เอาลวกได้ครับผม ทำได้หลายเมนู เอายำกินได้ครับพี่ โอ้โห สุดยอดครับ เอาแบบยำได้นะครับ ยำกินก็ได้ครับผม นี่ครับพี่ ครับผม นะครับ มาเจอผมอีกแล้ววันนี้นะครับ มีหอยแครงเข้ามาเป็นๆ สดๆ หอยแมลงภู่ก็สดๆ เป็นๆ นะครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะครับ ปีใหม่ต้องมีของใหม่มานะครับ มาสดๆ เป็นๆ นะครับพี่ ทุกท่านนะครับ คิดถึงกันมาก ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจผม ที่ยังไม่ได้เป็นกำลังใจนี่ก็ขอบคุณมากๆ จริงๆ เลยครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ ไปดูหอยแครงกันอีกรอบนึงนะครับ ครับผม ล้างหอยแครงก่อนนะครับ ร้านเรามีของสดๆ เป็นๆ ทุกวันนะครับ เข้ามาเป็นๆ นะครับพี่ โอ้โห ทำหลายๆ เมนูครับ เห็ดฟาง เห็ดฟางนี่ครับผม ใส่ต้มจืด ปลาหมึกผัดไข่เค็มครับ มีปูจืดส้มตำเลยครับพี่ โอ้ มีปลากระพงเลยนะครับ ปลากระพงทำได้หลายเมนูนะครับพี่ นึ่งมะนาว นึ่งซีอิ๊ว สามรส และพริกสดนะครับ ผงทอดน้ำปลาครับผม ยำหมากม่วงด้วยนะครับ เข้ามาครับผม สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ก่อนเข้ามาถึงผมฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามช่องยูทูบของผมด้วยนะครับ ขอกำลังใจหน่อยครับผม ผมเป็นนายวันครับพี่ เจอผมอีกแล้วครับ ผมเป็นนายวัน เป็นพ่อครัวทำอาหารนะครับ อยากรู้อยากเพิ่มอะไรก็ถามได้นะครับ แชทถามได้ครับผม คุยกันได้ ศึกษากันได้ครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามช่องยูทูบของผมนะครับ สวัสดีทุกท่าน ขอให้อยู่ดีสบาย ขอให้เจริญพร นอนหลับอยู่ดีสบายนะครับ ขอสุขภาพแข็งแรงนะครับ ทุกท่านครับพี่ ทุกคนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่นี่ก่อนครับผม ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ ครั้งนี้มากินครับผม เนี่ยมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยครับพี่ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะครับ หอยแครงเก๋ๆ สดๆ เป็นๆ มาวันนี้เลยครับผม ขอนำเสนอ ทำหอยแครงลวก หอยแครงเผา หอยแครงยำอย่างนี้ก็ได้นะครับ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยครับผม หน้าตาอย่างนี้ครับ เอามาครับผม อร่อยมากครับพี่ อร่อยมาก สวัสดีครับทุกท่านนะครับ โอ้ย กินดีกินไป คิดถึงเพื่อนทุกคนเลยนะครับ มาครับ กินสดๆ เป็นๆ อย่างนี้เลยครับผม ถ้าไม่สดไม่ขายร้านเรานะครับ ต้องสดทุกอย่างครับพี่ สดทุกอย่างครับ อาหารอร่อยแน่นอนครับ ไม่อร่อยไม่มีลูกค้า โอ้ มืดๆ ประมาณ 1 ทุ่ม 6 โมงเย็นเนี่ย ลูกค้าเต็มร้านเลยครับพี่ ไม่เชื่อมาลองดูก็ได้นะครับ ครับผม ทำได้ก็กินได้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนครับผม ปีใหม่แล้วครับผม ปิ่นโตใหม่ใจใหม่ หอยแครงใหม่กินได้ครับพี่ มาครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนครับผม ขอบคุณมากๆ ที่คนยังไม่ได้ติดตามกลับติดตามอย่างนี้นะครับ ขอบคุณจริงๆ เลยครับผม ขอบคุณมากนะครับ